สวัสดีครับผมสวัสดี พวกเราทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็มีเรื่องเรียกว่า เป็นเรื่องด่วนสถานการณ์ณตอนนี้ก็เรื่องโรคระบาด ก็ หลายพื้นที่ก็โดนปิดแล้วนะก็คือ โดยเฉพาะกรุงเทพและเขตปริมณฑล แต่นี้ผมอยู่ที่จังหวัดประจวบนะครับแต่ว่า ยังไม่ พบผู้ติดเชื้อของจังหวัดประจวบแต่ว่ามีประกาศมาว่าถ้า ไม่มีความจำเป็น ที่มากพอก็ควรที่จะอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะมาพูดก็คือว่า ผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วย เรียกว่าช่วยละกันนะเพราะว่าผมเองไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยแบบปกติมากๆเลยไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงแล้วก็อยู่จังหวัดประจวบด้วยอย่างที่พวกเราทราบกัน แต่ เราการไว้ก่อนไหมอ่ะเราการดีกว่าแก้เพราะถ้าเกิดว่า เรารอให้ประกาศว่าจังหวัดประจวบมีผู้ติดเชื้อ แล้วเราค่อยกักตัวเอง ผมถามคำเดียว มันทันไหมครับ หมอก็บอกอยู่ว่า กว่าเราจะพบเชื้อ อย่างไวสุดก็กี่วัน กว่าจะแสดงอาการ อีกกี่วัน และช่วงระยะเวลานั้น เขาไปไหนมาไหนมั่ง โอเคต่อให้คนที่ติดเชื้อเขามีความรับผิดชอบสูงสูงมากๆแต่เราก็ ยังไงก็ไม่ทันเพราะในขณะที่เรารับเชื้อ ตั้งแต่ชั่วโมงแรกวินาทีแรก หรือ วันแรก เราก็สามารถแพร่กระจายได้ต่อแล้ว โดยที่เรายังไม่ตรวจเจอเลย เพราะฉะนั้นเพื่อ ความปลอดภัย ก็ขอ ช่วงนี้ก็ขอกักตัวเองก่อนไปก่อน ถามว่ากี่วัน จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ไม่บอกไม่ได้ว่ากี่วันกี่เดือนหรือ อะไรยังไงเราไม่รู้หน้านี้เพราะว่ามันก็เป็นโรคใหม่สำหรับพวกเราทุกคนแหละ แต่อยากให้ ทุกคนต้องช่วยกันอะ ถ้า เหมือนแบบไออย่างเช่นเหมือนเราแบบว่า เป็นไข้นะไม่สบายนะอย่ากินน้ำเย็นแต่พวกเราก็กิน หมอที่ไหนก็รักษาไม่ได้ แต่ถ้าเรางดน้ำเย็น กินน้ำ ปกติกินน้ำอุ่น ไม่เกินอาทิตย์เราก็หาย อาชีพของผมก็คือการขายของตามตลาดนัด อาชีพเสริมนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงละกันเพราะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ เรื่องของการกักตัวอยู่แล้ว ลองท่านนึกสภาพสมมตินะสมมติ ตอนเนี้ยผมเป็นละ แล้วผมไปขายของวันนี้เลย คุณลองคิดดูว่า จะต้องติดเชื้ออีกกี่คน โอเคสมมติว่าผมใส่แมสสมมติผมใส่แมสเลยโอเคสมมติผมใส่แมสเลย แล้ว มีเส้นผมเข้าจมูกเข้าปากเนี่ยผมทำเงี้ย เนี่ยผมทำเงี้ย แล้วผมก็นับตังค์ เอาตังค์ทอนให้ลูกค้า มันติดไหม ผมถามแค่นี้ เพื่อความปลอดภัย ของ ประเทศไทยของพวกเราทุกคนแหละเอาว่าง่าย ผมไม่รอประกาศแล้วครับ ผมปิดตัวเองก่อนเลยดีกว่า ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือตัดไฟตั้งแต่ต้นลม จะรอว่าพื้นที่นี้เสี่ยงแล้วปิดตัวเอง จะรอว่าจังหวัดนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วค่อยปิดตัวเอง ผมไม่รอครับ ผมปิดก่อนเลย ผมไม่ได้แบบ วิตกกังวล หรืออะไรทั้งสิ้น แต่แค่เราตัดบางช่วง อะไรที่เราตัดได้เราตัด ไม่ถึงขนาดว่า ปิดบ้าน ขุดหลุมอยู่ในรูไม่พบปะผู้คนหรืออะไรไม่ใช่ แต่อะไรที่มันเลี่ยงได้เลี่ยง อาจจะเช่นสมมติถ้าเวลาเนี้ย ถ้าผมไม่ได้ไปขายของผมไปเซเว่นละ ผมไป เที่ยวแล้ว โทรถามเพื่อนแล้ว เฮ้ยมึงว่างเปล่า แต่เราตัดช่วงนี้ออกไปเราไม่ไปเซเว่นเราไม่ไปหาเพื่อน เราก็อยู่ในบ้านเราก็ อาจจะเป็นการดีเราก็ทำนู่นทำนี่ในบ้านของเราไปจัดบ้านอันไหนเรายังไม่ได้ทำในบ้านเราก็อาจจะทำไปก็ได้ ผมเลือกแบบนั้นดีกว่าครับ มันดีกว่า จะรอนั่นรอนี่รอเฟส2เฟส3ประกาศ ดีเดย์ อะไรทำนองนั้นผมไม่รอหรอก เพราะว่า ผมก็ มันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ วันวันหนึ่งต้องเจอกับคนเยอะสัมผัสกับผู้คนเยอะ ขนาดผมขายของเนี่ยผมยัง มองเห็นลูกค้าบางคนที่ไม่ใส่แมสเนี่ย ผมเองก็สงสัยว่าทำไม เขา ไม่กลัวกันหรือไงวะ หรือว่า เขาคิดว่าเขาปลอดภัยหรืออะไรยังไงหรือเขาไม่มีเราก็ไม่รู้นะแต่ก็คิดไปเรื่อย แต่ก็นั่นแหละ เราบอกให้คนอื่น เซฟไม่ได้หรอก ถ้าผมไม่บอกคุณอยู่บ้านเถอะอย่าเดินมาเลย คุณใส่แมสเถอะ คุณจามแบบนี้เถอะ คุณคิดว่าเราบอกได้ไหม ถ้าบางคนเราบอกได้โอเคบางคนเข้าใจบางคนที่ไม่เข้าใจ ใช่ไหม แล้วผมคนขายของในตลาดสด เจอคนต่ำๆก็ 20-30 คน ถ้าสมมุติผมเป็นเชื้อขึ้นมา แล้วกระจายไป คุณลองคิดดู ผมเลือกที่จะ เรียกว่าอยู่ใน safe zone ตัวเองดีกว่าสั้นๆเลย อยู่ในแบบ safe zone เลยนะ safe zone ดีกว่าต้องมานั่ง นู่นนี่นั่นแล้วแบบ นั่นอ่ะ เนี่ยเห็นไหมก็คือนั่งคุยเนี่ยไม่มีอาการปวดหัวไม่มีอาการจามไอหรืออะไร ฟังเสียงก็ไม่มีเสมหะไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นไม่มีอะไรปลอดเลยคือปลอด แบบ 100% เลยอย่าว่าแต่มีไข้เลยแบบ หนาวๆร้อนๆไหมรู้สึกแบบ นั่นนิดๆหน่อยๆไม่มีเลย ปกติเลย คนกินอิ่มนอนหลับสบายสบาย แต่ผมเลือกที่จะ safe zone ดีกว่า safe ด้วยดีกว่าต้องมานั่ง นู่นนี่นั่นแล้วแบบ เราเลือกที่จะ save ตัวเองดีกว่า เราบอกให้ใครเราบอกคนอื่น save ไม่ได้หรอกเราต้อง save ตัวเราเอง คุณอยู่บ้านเถอะอย่ามาเลย คุณใส่หน้ากากเถอะอันตรายนะ มันทำได้เหรอ แต่ถ้าเรา นั่งกับตัวเอง โอเคแต่ว่าสำหรับบางคนผมก็เข้าใจบางคนที่จะต้องจำเป็นจริงๆที่จะต้องออกหรือจำเป็นที่จะต้องทำงาน โอเคแต่ว่าคุณก็ป้องกันตัวคุณเองด้วยเพราะว่า เราไปเนี่ย จุดเล็กๆเนี่ย จุดเล็กๆ แต่เราอาจจะมองข้าม อย่างเรื่องของร้านสะดวกซื้อเซเว่น อะไรพวกเนี้ย เซเว่นเราก็รู้อยู่แล้วเปิดตลอด24ชั่วโมงใครเข้าใครออกก็ได้ จริงไหม แต่ถ้าเราไปเซเว่นล่ะ อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงแต่ไม่ได้ว่าหมายความว่าจะโทษเซเว่นเด้อ ก็ไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ สิ่งที่อยากจะบอกก็นี่แหละก็ผมขอเป็นส่วนหนึ่ง ในการอยู่ในหมวดของ safe zone ก็คือประเด็นที่จะพูดก็วันนี้แหละ และที่พอมาประกาศว่าเอ้ย safe zone เอ้ยมึงอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า จังหวัดคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าไม่ใช่ อยู่จังหวัดประจวบ อาจจะมีกลุ่มเสี่ยงในอนาคตแต่อาจจะไม่ก็ได้ แต่ก็ขอ save ตัวเอง เพราะว่าเชื่อว่าไม่มีใครมานั่ง save เราหรอก ไม่ต้องดูอะไรครับดูอย่าง เนี่ยพี่แม็กทิวน่ารักมากพี่แม็กทิวนี้ผมยกนิ้วให้เลยสุดยอด โอ้เป็น ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครถามว่านึกแบบว่าเอ้ย โอเคก็มาพูดต่อเมื่อกี้พอดีมีรถน้ำมาส่ง ก็นี่แหละคือง่ายๆก็เราอยู่ในเราเลือกที่จะอยู่ใน safe zone ดีกว่า ประเด็น นี้เราก็ แล้วก็จบกันไป อันนี้ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะช่วงนี้ที่ ไม่ได้ stream เกมก็ ช่วงนี้หยุดไปก็เพราะว่า คอมที่ไลฟ์อ่ะ มัน มีปัญหาเรื่องของ Windows เพราะว่ายังใช้ Windows ตัวเก่าอยู่ก็ มันไม่อัปเดตแล้ว ก็ จะต้องไปลง Windows ใหม่ก็คือ Windows 10 ก็ยังไม่ไปลงเพราะว่า ไม่อยากไม่แล้วคือขนาด คอม พังต้องไปลง Windows นี่คือยังไม่ไปเลย เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็ มันไม่รู้อะถ้าว่าบางคนอาจจะดีถ้า บาง จังหวัดอื่นหรืออะไรอาจจะดู ยังดูเฉยๆยังไม่อะไร ยัง ไม่มีความกังวลยังแบบธรรมดาอยู่ แต่บางพื้นที่ก็คงจะต้องแบบ กังวลแล้วอะไรแล้ว ก็เลือกที่จะเซฟตัวเองดีกว่า ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้เอาคอมไปลง Windows ก็เลย หยุดไปก่อน สถานการณ์ช่วงนี้ก็ รอให้มันดีอ่ะ ผมอยากให้พวกเราช่วยๆกันนะใครที่ดูอยู่อยากให้แบบว่า เราลองนึกดูถ้าเราไม่ทำณวันนี้ตอนนี้แล้วเราปล่อยให้ รอจน สั่งมาว่า จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ มีกลุ่มเสี่ยงหรือ ผู้ติดเชื้อเยอะหรืออะไรเงี้ย ถึงเวลานั้นอ่ะ ผมถามว่า เราจะแก้ไขสถานการณ์ได้ไหม ตอนนี้มันเริ่มมีปัญหาแล้ว บางโรงพยาบาลเตียงไม่พอ บางพื้นที่ เริ่มมีปัญหาว่าง่ายแต่ขอไม่พูดเยอะละกันตามที่เรารู้ๆกันนั่นแหละ ของถ้าเกิดว่า นี่ขนาด ติดกันแค่นี้ยังมีปัญหากันนะขนาดนี้ถ้าเยอะกว่านี้จะมีปัญหากันขนาดไหนก็ลองคิดดูเอาละกัน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่า เขาตื่นตระหนกกันหรือเปล่า ที่ ซื้อของซื้อมาม่าซื้ออะไรเงี้ยคือของซื้อของตุนอะ จริงๆไม่ได้ว่า ก็คือลองถามคนแถวบ้านนะเขาก็ซื้อของมาตุนเหมือนกันนะ แต่เขาตุนเพื่อ ไม่ออกไป อย่างปกติอาทิตย์หนึ่งเขาจะไป ห้างสรรพสินค้าครั้งหนึ่ง แต่พอสถานการณ์อย่างนี้ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยไปเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องซื้อในปริมาณที่ หนึ่งเดือน 1 เดือนในการไปซื้อของ อะไรประมาณนั้นนะเพราะเขาก็ขาย ของ ก็ซื้อของจากห้างสรรพสินค้า ซื้อมาแพ็คซื้อมาเป็นลังซื้อมาเยอะๆจับ เขาจะซื้อทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งจะซื้อประมาณเท่านี้แต่ว่า เขาก็ไม่อยากไปบ่อยเพราะว่าก็ไม่อยากจะเสี่ยง เขาก็เลยซื้อเยอะเยอะมากๆก็กะว่า ขายได้เดือนนึงอะว่าง่ายอยู่ขายนั้นได้เดือนนึง นะไม่ใช่ว่าหมายความว่าจะ กลัวหรืออะไรเงี้ยแต่แค่ ไม่อยากออกมาเพราะว่าคนที่เนี้ยแถวเนี้ย เขาเลือกที่จะ save ตัวเองกันแล้วครับเขาไม่รอให้ ประกาศหรืออะไร ทำนองเนี้ย เขาเลือกเกินอยู่ safe zone แล้วครับ เขารอแล้ว โอเคก็ คงจะมีแค่นี้แหละก็คงน่าจะไม่พูดอะไรเยอะก็จะมาพูดจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยแล้วก็ขอให้เป็นส่วนหนึ่งนะกับ เป็นกระบอกเสียงอยากให้พวกเราลอง คิดดู เราอย่าประมาทเราอย่าชะล่าใจเรา safe ดีกว่าให้คนอื่นมา save เราเรา save ตัวเองดีกว่าอยู่ใน safe zone ง่ายที่สุด แค่นั้นแหละครับ มันก็ควบคุมได้ไม่ยากเราสามารถควบคุมได้ โดยที่ ไม่ต้องรอให้หน่วยงานมาควบคุมเราสามารถควบคุมตัวเราเองได้ แค่นั้น เรารู้จุดไหนมันกลุ่มเสี่ยง เรารู้ว่า สถานที่ไหนมันเป็นพื้นที่กลุ่มเสี่ยง เราก็แค่อย่าไปมันสิครับ เราก็รอดแล้ว เนี่ยผมอยู่บ้าน ผมได้ใส่แมสไหมก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าโอ้โหแบบ ระบาดแบบทั่วแบบ คุมพื้นที่คุม อากาศหรืออะไรเงี้ยทางอากาศทางน้ำเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าอยู่บ้านแล้วก็ เนี่ยเราอยู่ใน safe zone แมสเมิร์เราก็ไม่ต้องใส่เราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงงบประมาณในการซื้อแมสด้วยเราก็ไม่ต้องไป โดนพวกมิจฉาชีพมาหลอกขายแมส อันละ100บ้างอันละ50บ้างหรืออันละ20บาทแต่บางเฉียบอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ซื้อ มิจฉาชีพจะขายใคร แค่ให้เราอยู่ใน safe zone แค่นั้นแหละ จริงๆในกรุงเทพผมก็ทำได้แต่ว่าผมเข้าใจเพราะว่าผมเองก็เคยทำงานในกรุงเทพก็คือเข้าใจว่าเขาต้องทำงานเขาต้องกินเขาต้องอะไร แต่ถ้าบางคน ที่ ไม่มีความจำเป็นในการออกไปทำงานหรือออกไปอะไรเงี้ยสามารถอยู่ใน safe zone ได้ผมว่าน่าจะควรอยู่นะ ไม่ควรที่จะออกไปหรอกผมว่านะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พวกท่านละกัน จะวิเคราะห์พิจารณาดูก็แล้วกันว่า ท่านควรทำยังไง นะ ไม่ใช่จะรอให้เป็น แล้วโอ้ผมเป็นแล้วครับผมขอรับผิดชอบต่อสังคมโดยการกักตัวเอง14วัน แต่ทำไมเราไม่ save ตั้งแต่แรกล่ะเรารอให้เป็นแล้วค่อย save ตัวเองเหรอ จริงไหม อยากให้ลองพวกเราคิดดูนะครับผม โอเคก็ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับผม ก็ คลิปนี้ขอแบบสาระเต็มๆนะ ก็ คอมเมนต์ใคร มีความคิดเห็นยังไงหรืออะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะหรือ ใครอยากจะแชร์ไปทางไหนก็ผมอนุญาตเปิดให้เต็มที่เลยนะครับผมแชร์ได้เต็มที่ ทุกอย่าง ใครที่มาดูหรืออะไรยังไงก็ คลิปนี้ไม่ได้เรียกยอดไลค์หรือตามกระแสสังคมหรือไม่ได้เรียกยอดซับผมไม่รู้นะว่าคลิปเนี้ย จะอะไรยังไงทั้งหมด เพราะว่าช่องผมก็ไม่ได้ว่า ดังหรืออะไรอยู่แล้วก็ไม่ได้ว่าแบบนั่นผมเป็นคนธรรมดา รากหญ้าโคตรเหง้าแบบรากหญ้าเลยทำมาหากิน เป็นผู้ชายพ่อค้าขายของตามตลาดนั้นปกติ รับของมาขายตามตลาดคือรากหญ้าเลยว่าง่าย ปกติ ธรรมดาพื้นฐานไม่ได้ว่า เป็นคนดังคนอะไรทั้งหมดเลย ธรรมดาธรรมดามากๆ แต่ผมก็เลือกที่จะ ควบคุมมันดีกว่าอยู่ในโซนของเราดีกว่า โอเคก็มีแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวถ้า นั่นก็คงน่าจะพูดในคลิปนี้แล้วล่ะคงจะไม่มีอย่างอื่นแล้วล่ะก็เดี๋ยว ก็ติดตามสถานการณ์ ตามข่าวตามอะไรก็เลือก ดูข่าวอย่าไป ทางโซเชียลทางอินเทอร์เน็ตมากเพราะว่า มั่วกันเยอะเยอะมากเลยมั่วซั่วกันเยอะมากเลย ก็พยายามหาข่าวที่ดูแล้วเป็นสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือ นะก็พยายาม ดูข่าวเสพข่าวให้ดีแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราคนที่อยู่ในพื้นที่กลุ่มเสี่ยง หรือคนที่เป็น หรือคนที่ อะไรทั้งหมดเนี่ย ผมขอให้ ทุกคนปลอดภัย ผมขอให้ คนที่ป่วยหายไวๆ ผมขอให้ พวกเราคนไทยโชคดีครับ